สวัสดีวันที่ 3 ธันวาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้ม ของตัวเลขหวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์กันนะครับ หวยและลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์ไม่มีวิธีการคำนวณใดในโลกที่จะให้ผลลัพธ์ได้เที่ยงตรงแม่นยำ 100% หรือใกล้เคียงมากๆนะครับ หรือแม้แต่ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังจะจัดทำขึ้นนี้ก็เช่นกัน ดังนั้นแล้วผมไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิติคณิตศาสตร์และใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์แนวโน้ม และหาผลลัพธ์ กันนะครับผม ดังนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ วันนี้จะเป็นคิวของหวยฮานอยนะ ฝั่งซ้ายมือคือหวยฮานอยที่ออกแล้วในงวดวันที่ 3 ธันวาคม ส่วนฝั่งขวามือก็คือคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้ล่วงหน้านะ ว่า แนวโน้มของตัวเลขมันควรจะออกอะไรของหวยฮานอยในงวดนี้นั่นเอง
สวัสดีวันที่ 2 ธันวาคม 2500
ก็ทำไว้ล่วงหน้าหนึ่งวันนะ
โอเคครับ
ก็เราไปดูที
สำหรับวันนี้ต้องขอส่วัสดีครับ
ตารางสรุปผลท้ายคลิปเลยดีกว่า เรามาดูที่รางวัล ที่ 1 ก่อนนะ เรามาดูที่รางวัลที่ 1 ก่อน ฝั่งซ้ายมือรางวัลที่ 1 เลขที่ออกก็คือ 68312 เราจะมาทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวนะ เหมือนเดิม 68312 น่าจะถูกแค่ 8 นะครับ 3 6 8 8 3 1 2โดยวิธีการคำนวณในแบบสีเขียวเราลองเปรียบเทียบดูแล้วก็คือไม่ตรงนะ ภาษาหวยเรียกไม่เข้าไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะกระโดดข้ามไปทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าต่อเลย 68312 ก็เท่าที่กวาดดูสายตาด้วยความรวดเร็วก็คือไม่มีถูกแหละ แน่นอนไม่ถูกแน่นอนนะสำหรับรางวัลที่ 1 ไม่มีเฉียวไม่มีถูกเลยนะ เพราะฉะนั้นเราลองกระโดดข้ามไปที่รางวัลพิเศษกันต่อเลยดีกว่า โอเคเนี่ยนะรางวัลพิเศษ ฝั่งซ้ายมือรางวัลพิเศษเลขที่ออกก็คือ 34038 เราจะมาทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวนะ 34038ไม่มีตรงนะ ต่อไปเรามาทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าต่อกันเลย 34038 โอ้โห ไม่ต้องดูอะไรมากเลย ดูคร่าวๆอย่างนี้ก็รู้แล้วไม่ตรงนะ ไม่เข้าเลย นะ สำหรับงวดนี้ทั้งรางวัลที่ 1 รางวัลพิเศษ ก็คือ ไม่มีเข้านะครับ <laughs> ไปเราไปที่ โปรแกรมของเรา เราไปดูที่งวดหน้าของเราดีกว่า ผมกดรันโปรแกรมนะ และกดเลือกที่เมนูที่ 3 และกด Enter ผมขอดู สถิติผมนิดนึง โอเค นะละ เพื่อไม่เป็นการช้านะครับเรามาที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน เรามาดูที่รางวัลที่ 1 ก่อนนะว่าผลการคำนวณแนวโน้มงวดหน้าจะเป็นยังไง ที่รางวัลที่ 1 ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกเราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า 5 หลัก 10 ชุดเช่นกัน ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษกัน ดูซิว่างวดหน้าจะออกอะไรก็คือพรุ่งนี้นะ โดยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกเราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า 5 หลักทั้งหมด 10 ชุดเช่นกัน ไอ้ ที่เป็นเห็นตัวเลขเขียวๆนี่คือ ที่ผมเรียกว่าสูตรการคำนวณสีเขียวนะ แล้วก็ที่เห็นเป็นสีฟ้าก็คือสูตรการคำนวณสีฟ้าเรียกง่ายๆแหละ บางทีพูดเป็นแมทริกกับ frequency บางทีครับฟังไม่รู้เรื่องนะ ก็มี อธิบายอีกนิดนึง การคำนวณของผมเนี่ยจะมี2วิธี เรียกภาษาชาวบ้านครับเอาวิธีสูตรสีเขียวแล้วกันกับวิธีของสูตรสีฟ้านะ ก็ดูแล้วแบบไหนที่ดู ตรงใจท่านท่านก็ลองเลือกดูแล้วกัน นะ ก็สำหรับงวดนี้เนี่ย ทั้งรางวัลที่ 1 และรางวัลพิเศษก็คือไม่เข้าเลยไม่มีเข้าก็คือไม่ตรงเลยแหละ <laughs> ไม่เฉียวเลย เนาะหลังจากที่เรามีเฉียวมีตรงมาบ้าง นะก็หลายงวด นะสำหรับงวดนี้ก็คือไม่ถูกไม่ตรงไม่เฉียวเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันใหม่ในงวดวันหน้านะวันพรุ่งนี้แหละนะเพราะหวยฮานอยมันออกทุกวัน นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ